กับผมขอกราบอาราธนาพระอาจารย์พระครูศรีภัทรวิเทศ ธนพันธ์อาสโพ เจ้าอาวาสวัดพุทธวิหารนานาชาติมิดเวย์ เมืองวอร์เรนรัฐมิชิแกน บรรยายธรรมเรื่องสุขในบุญ กับผมขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าขอรับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะอุจจโยติณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อเรื่องว่า สุขในบุญ นั้นก็ขอกราบพระเถรานุเถระที่ เข้าอยู่ในกลุ่ม รายรุ่งอรุณแห่งนี้และขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนชาวรุ่งอรุณทุกท่าน ฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพก็เป็นตัวแทนของ ทางวัดพุทธวิหารนานาชาติมิดเวสต์ รัฐมิชิแกน อาตมาภาพชื่อพระครูศรีภัทรวิเทศ หรือว่าพระอาจารย์ธนพัฒน์อาสโพ เจ้าวาดวัดพุทธวิหารนานาชาติมิดเวสต์ นั้น ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ญาติโยมทุกท่าน ได้มาร่วม ตักขุมทรัพย์นะตักขุมทรัพย์ในพุทธศาสนา พระพุทธองค์ได้ทรง ตรัสไว้ว่า เราเนี่ยก่อนที่เราจะเดินชีวิตของเราต้องมีการเดินทางเหมือนกับเราจะเดินทางไปประเทศไทย เราก็ต้องเตรียมอะไรเตรียม จตุปัจจัยนะเตรียมบัตรเครดิตเตรียมเงิน เตรียมกระเป๋าของใช้ส่วนตัว ที่จะต้องเดินทางไปประเทศไทยต้องมีสัมภาระที่จะต้องใช้สอย ฉะนั้นชีวิตของเราพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า ควรทำ ทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกก็คือทรัพย์สมบัติของญาติโยมที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองต่างๆที่เรา ได้สะสมมาไว้ด้วย ความหมั่นเพียร แล้วก็ รักษาทรัพย์ด้วย ดีแล้วก็ มี บริวารหรือว่ามีครอบครัวที่ดีนี่เรียกว่าหาทรัพย์มาได้ ฉะนั้นเมื่อเราหาทรัพย์มาได้ต้องทำยังไงให้ชีวิตของเราเป็นสุข และก็เป็น เสบียง ที่เราจะเบิกมาใช้ในตลอด ในภายชีวิตภายภาคหน้าของเรานั่นก็คือบุญนะ บุญนั้นเป็นชื่อของอะไรโยมบุญนั้นเป็นชื่อของ บุญนั้นเป็นชื่อของความดี เมื่อกล่าวถึงเหตุของบุญเนี่ยบุญได้แก่ทำความดี นะเมื่อทำความดีแล้วเนี่ย ประการที่สอง บุญนั้นหมายถึงว่า เป็นผลของบุญผลหมายถึงความสุขความเจริญ นะและเมื่อกล่าวถึงสภาพของจิตใจเนี่ยบุญได้แก่ จิตใจที่ ขาวผ่อง สะอาดหมดจด ดั่งน้ำค้างที่ อยู่บนใบบอนนะ เนี่ยถือว่าเป็นบุญ ฉะนั้นการที่เราจะสะสม ทำอริยทรัพย์ ทรัพย์ภายนอกให้เป็นอริยทรัพย์ภายในเนี่ยเราก็ต้องมี หนทางที่จะทำให้เกิดบุญกุศลนั้น ในพุทธศาสนาของเรา ได้กล่าว หนทางที่จะทำให้เกิดบุญนั้นมีหลายทาง ที่ย่อๆโดยสรุป มีสิบทางโยมนะสิบทาง สิบช่องทางที่โยม จะใช้ในการสะสมอริยทรัพย์ ช่วงชีวิตของเราที่ยังอยู่ จนฝ่าจะ ละโลกนี้ไปแล้วก็จะได้ไปใช้สอยไปเบิกใช้สอยใน สัมปรายภพก็คือภพหน้าต่อไป ฉะนั้นอาตมาก็จะได้บอกว่าทางสิบทางที่เป็นช่องทางของการทำให้เกิดบุญเนี่ย ในพุทธศาสนาของเรามีอะไรบ้าง แล้ว มีความสำคัญอย่างไรที่จะต้อง สะสมซึ่งบุญ ทาง หนทางที่หนึ่งนะโยมก็คือทานนามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ก็คือชาวพุทธของเราทุกคนเนี่ยเป็นนิยมให้ทานอยู่แล้วชอบทำทานทำบุญ นะ โดยส่วนใหญ่นั้น อย่างอาตมาได้เดินทางไปบรรยายที่จังหวัดหนึ่งในประเทศไทย เป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจดี เขาบอกว่าให้ถวายปัจจัยทำบุญสองหมื่นแก่วัด ดีฝ่าให้เขามานั่งฟัง ธรรมะสักครึ่งชั่วโมง ฉะนั้น ทานช่องทางที่หนึ่งเนี่ยคือทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ให้ทานนั้นจะมี การสละทรัพย์นะการสละทรัพย์เป็นทาน การให้อภัยทาน นะ นี่ก็คือการให้อภัยทานนั้นถือว่า มีความสำคัญที่สุด การสละทรัพย์ต่างๆที่ญาติโยมทุกท่านได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในประเทศไทยเองก็ดี ใน สหรัฐเองก็ดีเนี่ยก็ได้รับแรง ใจแรงศรัทธาจากคณะศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านอยู่แล้ว ได้มาสละจตุปัจจัย บำรุงวัด บำรุงพุทธศาสนาบำรุงพระสงฆ์ให้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ได้ ในช่วงนี้ หรือว่าช่วงก่อนหน้านั้น ฉะนั้น ก็มีข้อนี้ข้อเดียวโยมที่ต้องใช้เงินใช้ทอง ใช้จตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดบุญก็คือทานมัย ฉะนั้นอีกเก้าข้อเนี่ยโยม ไม่ต้องใช้เงินเลยนะ อย่างข้อที่สองเนี่ยศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ญาติโยมทุกท่านที่เป็นชาวรุ่งอรุณ ก็ ปฏิบัติธรรมแล้วก็รักษาศีลกัน ก็ถือว่า เป็นผู้มีบุญแล้วสำเร็จด้วยการรักษาศีล ศีลนั้นมีอานิสงส์ยังไงศีลศีลที่เราพระท่านได้สรุปในตอนท้ายว่าสีเลนะสุคติงยันติ คือศีลเนี่ยทำให้ไปถึงสุคตินะ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเนี่ยทำให้ถึง ให้ได้โภคทรัพย์สมบูรณ์คูณสุขในชีวิต สีเลนิพพุติงยันติ ศีลเป็นบันไดให้เราก้าวไปถึง ความร่มเย็นคือพระนิพพานนี่คืออานิสงส์ของการรักษาศีล นะบุญสำเร็จใหญ่ ด้วยการรักษาศีล ช่องทางที่สามก็คืออะไรภาวนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการเจริญจิตตภาวนา อย่างที่ญาติโยมได้นั่งสมาธิยี่สิบนาทีสิบนาทีเมื่อกี้หรือว่าทำมาตลอด นั้นเรียกว่าเจริญจิตตภาวนาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมา จิตตภาวนานั้นหมายถึงการนั่งสมาธิ ฝึกสตินะ ฝึกสติของเรา ให้ ตื่น สติของเรานั้นเปรียบเหมือนพี่เลี้ยงจิตของเรานะ สติของเราเปรียบเหมือนพี่เลี้ยงจิตที่คอยคุ้มครองจิตไม่ให้ ไป รับกระแส จากอารมณ์ภายนอกจากตา หูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย สติจะต้องมีควบคุมแล้วก็ ให้จิตของเราเนี่ยละปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น เนี่ยถือว่าเจริญจิตภาวนาการนั่งสมาธิทำจิตให้สงบก็ได้บุญมาก อย่างพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าปฏิปฏิบัติบูชาเนี่ยถือว่ามีอานิสงส์มาก ปฏิบัติบูชานั้นบูชาในพุทธศาสนามีสองอย่างคืออมิสบูชา และปฏิ ปฏิบัติบูชา อมิสบูชาหมายถึงการบริจาค ข้าวของต่างๆของหอมของอาหารหวานคาวมาบูชาแด่พระพุทธองค์ นี่ก็ได้บุญ แต่พระองค์ได้ทรงสรรเสริญปฏิบัติบูชาอย่างที่พวกเราทุกท่านได้มาเจริญจิตภาวนา ระลึกถึงคำสั่งสอนของพระองค์ไม่ว่าจะเป็น สติปัฏฐานหรือว่าสมถกรรมฐานหรือว่าวิปัสสนากรรมฐานนี่ถือว่าปฏิบัติบูชาทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่จะนำไปสู่ ถึงจุดสูงสุดก็คือสู่พระนิพพานได้ ข้อที่สี่ก็คืออะไรโยม อัปปจายนะใหม่บุญสำเร็จด้วยการ นอบน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ อย่างผู้น้อยก็นอบน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ไหว้พูดจาด้วยคำไพเราะ ญาติโยมก็นอบน้อมต่อพระสงฆ์แม้จะบวชในวันนั้นนะ พระสงฆ์ก็นอบน้อมต่อพระเถระผู้ใหญ่ตามลำดับพรรษา ตามอาวุโสพันเต นี่เรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการนอบน้อมถ่อมตน เหมือนกับพระอัสสชิและพระสารีบุตร นะ พระอัสสชิเป็น สาวกเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรนะก็เป็นผู้นอบน้อมถ่อมตน นะ จะไปที่ไหนพระสารีบุตรอยู่ทิศไหนก็เมื่อทราบก็จะหันศีรษะนอนไปทางนั้นแล้วก็กราบ นี่ถือว่าเป็น ผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนก็ได้บุญอานิสงส์ยิ่งใหญ่พระอัสสชิก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ขีณาสพหมดอาสวะกิเลส อ่านี่ก็เป็นบุญใหญ่นะ ข้อห้า ไวยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยการขวนขวายในกิจที่ชอบ ฉะนั้นคนเราเนี่ยชาวพุทธของเราเนี่ยดีอย่างหนึ่งไม่ว่าจะมีกิจที่ไหนโยมสาธารณกุศล เช่นช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย เราจะเห็นว่าชาวพุทธของเราเนี่ยไม่ว่าชาวไทย โดยเฉพาะพวกเรา ชาวไทยอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีจิตเมตตา จุดเด่นของชาวพุทธคือมีจิตโอบอ้อมอารีเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ รวมทั้งสัตว์โลกทุก ชนิดนะ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าการวัดได้ทำอาหารถวาย ได้ทำอาหารแจก ญาติโยม แล้วก็ญาติโยมเองก็ ตั้งตู้ อิ่มบุญ หรือว่า ต่างๆไว้ที่หมู่บ้านหรือว่าตามสถานที่ต่างๆเพื่อให้คนที่ไม่มีอาหารรับประทานในช่วงลำบากนี้ได้ รับประทานกันนี่เรียกว่าขวนขวายในกิจที่ชอบนะกิจที่ถูกที่ควร สังคมหรือว่า community วัดวาอาราม หรือว่าชุมชนต่างๆมีงานสิ่งใดก็ใช้แรงกายแรงใจไปช่วยเนี่ยเรียกว่าบุญเกิดขึ้น ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเรา ข้อที่หกช่องทางที่หกก็คือ ปฏิทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ อย่างที่โยมแผ่เมตตาเมื่อกี้เนี่ยนั่งสมาธิกันมาก็สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ก็คือแผ่เมตตาบุญกุศลที่เราแผ่ไปเนี่ยไม่มีจบสิ้น เป็น infinity คือ สุขได้บุญมากมาก ยิ่งอนุโมให้คนเท่าไรแผ่ให้คนเท่าไรก็ยิ่งได้มากขึ้น เหมือนกับบ้านโยมมีเทียนอยู่หนึ่งแท่ง บ้านอื่นทั้งหมู่บ้านไม่มีไฟเลย ดับสนิท เมื่อบ้านอื่นอยากจะได้แสงสว่างก็มาต่อเอาจากบ้านโยมไปจากบ้านหนึ่งไปบ้านสองจนทั้งหมู่บ้านสว่างไสวด้วยแสงสว่างชั้นใด บุญกุศลที่เราให้ไปนะก็ยิ่งเพิ่มพูน จากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสามเป็น infinity นะมหาศาล นี่เรียกว่าปัจ ปฏิทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญนี่ไม่ได้ใช้เงินใช้ทองเลยโยม ข้อที่เจ็ดช่องทางที่เจ็ดคือปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ นะอย่างญาติโยมเข้ามา หลังจากฟังเทศน์ฟังธรรมเสร็จแล้วก็กล่าวคำว่าขออนุโมทนาบุญด้วยนะขออนุโมทนาบุญด้วยสาธุเนี่ยแปลว่าดีแล้วขออนุโมทนาบุญด้วย นะ ฉะนั้นใครเห็นใครทำความดี ไม่ว่าจะที่ไหน โดยเขารู้หรือไม่รู้ หรือว่าเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเราเห็นเราก็ ทำจิตให้เป็น บุญแล้วก็กล่าวว่าขออนุโมทนาส่วนบุญด้วยนะ เนี่ยก็เรียกว่าเป็นบุญกุศล นะนี่เรียกว่า ปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ แก่คนอื่น เขาเรียกว่า พอยินดีแก่ผู้อื่นเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีทำความดีเราก็พอยินดีกับเขาไปด้วย เขาเรียกว่ามุทิตานะมุทิตาพอยินดีไปด้วย ข้อที่แปดช่องทางที่แปดโยม ธรรมัสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมอย่างที่ญาติโยม ได้นิมนต์พระครูศรีภัทรวิเทศเนี่ยหรือว่าอาตมาภาพมาแล้วก็พระคุณเจ้าต่างๆมาแสดงธรรมเนี่ย โยมก็ตั้งใจฟังนะใช้ เดี๋ยวนี้โลกเราเป็นโลกแคบโยม สามารถที่จะฟังพระเทศได้ทั่วโลกนะนิมนต์ให้ท่านแสดงธรรมได้ทั่วโลก ฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ ทำให้ ทุกท่านเนี่ยใกล้กันเห็นกัน ได้ยินได้ฟัง หาอ่านเป็นหูทิพย์ตาทิพย์ นะโดยที่ไม่ต้อง มีอภิญญา ทั้งหกแต่ก็ตอนนี้ก็ถือว่า เหมือนกับได้อภิญญาคือมีหูทิพย์ตาทิพย์ ได้ ฟังได้ยินในเรื่องที่ไกลๆอยู่ไกลๆก็สามารถเห็นกันได้อยู่ไกลๆก็ฟังได้ยินกันได้เนี่ย เรียกว่าธรรมสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม สุดสูสังและปเตปัญญังฟังได้ดีย่อมเกิดปัญญาโยมจะสำเร็จ ประโยชน์ความสุขทำบุญสุขในบุญได้ก็เพราะว่าการฟังธรรมนี่แหละ ช่องทางที่เก้าคือโยมธรรมเทศนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมก็คือเมื่อเราฟังเรื่องราวดีๆเราก็ไปบอกต่อแก่คนใกล้ตัวคนครอบครัว นะแล้วก็เพื่อนสนิทมิตรสหาย วันนี้ได้ไปฟังธรรมมาเรื่องสุขในบุญนะมีช่องทางแสดง ให้เกิดบุญต้องสิบทาง มีข้อเดียวที่ใช้เงินก็คือทานใหม่นะ เนี่ยก็แสดงสิ่งที่เปิดประโยชน์ให้แก่คนอื่นได้รู้ นะเป็นการเปิด เปิด แสงส่งแสงสว่างเข้าไปให้คนอื่นได้เห็นนะ ข้อที่สิบโยมทิฏชุ ทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรงตรงนี้สำคัญที่สุดนะฮะเรียกว่า สัมมาทิฏฐิ สัมมาแปลว่าความเห็นชอบทิฏฐิแปลว่าความเห็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบเห็นตรง เห็นมีสัมมาทิฏฐิเห็นว่าพระพุทธศาสนามีจริงนรกสวรรค์มีจริงพระนิพพานมีจริง พ่อแม่มีบุญคุณจริงนี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิเขาเรียกว่า จะทำให้เราเนี่ยเสียประโยชน์นะทำให้เสียประโยชน์ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ได้พบพุทธศาสนาถึงพบก็ไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเพราะมีความเห็นผิดเป็นสัมมาเป็นมิจฉาทิฏฐิ นี่ช่องทางทางนโยมนะ ที่ทำให้เกิดบุญสะสมเป็นอริยทรัพย์ให้กับตัวญาติโยมเอง ฉะนั้น คนทำบุญเนี่ยมีสี่แบบนะ สามารถที่จะเปรียบเทียบกับ สามารถสามารถเปรียบเทียบกับ ฝนได้ นะ หรือว่า ธรรมชาติได้ คนสี่แบบนั้นคนประเภทที่หนึ่งนั้น เปรียบเหมือนกับฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้อง คนแบบที่หนึ่งเนี่ยฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้องเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนกับคนที่ ไม่ยอมทำบุญเอง และก็ไม่ยอมบอกบุญคนอื่นด้วยอยู่เฉยๆเป็นมนุษย์ แมวนอนหวดคืออยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยไม่ทำบุญและไม่บอกคนอื่นด้วยอยู่เฉยๆไป คราวนี้เรียกว่าเมื่อเกิดชาติหนึ่งชาติใดเนี่ยชาติหน้า เป็นคนที่ไม่มีบริวารและก็เป็นคน ไม่มีทรัพย์ นี่คนประเภทที่หนึ่งฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้อง คือ ไม่ทำบุญเองและไม่บอกคนอื่นด้วย คนประเภทที่สองนี่โยมเปรียบเหมือนกับฟ้าร้องแต่ฝนไม่ตก คือคนที่บอกบุญคนอื่นแต่ตัวเอง ไม่ทำบุญ แต่บอกคนอื่นให้ทำบุญ นะ คนนี้ เมื่อ ไปสู่สัมปรายภพเขาก็จะได้แต่บริวารนะมีเพื่อนเยอะแต่เป็นคนไม่มีทรัพย์ เป็นคนไม่มีทรัพย์ และคนประเภทที่สามนี่คือฟ้าไม่ร้องแต่ฝนตก เปรียบเหมือนกับบุคคลที่ ทำบุญเองแต่ไม่บอกใคร ไม่เป่าประกาศบอกใครทำเงียบๆนะ คนนี้เมื่อ ไปสู่สัมปรายภพแล้วจะมีอานิสงส์คือมีทรัพย์มากแต่ขาดบริวาร ขาดบริวาร คนประเภทที่สี่นี้ฟ้าร้อง ฝนตก เปรียบเหมือนกับคนที่ทำบุญเองและชักชวนคนอื่นด้วย คนนี้ เป็นคนที่มีความสมบูรณ์ คือเมื่อ ไปสู่สุคติภพเบื้องหน้า ก็จะมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติมากและก็มีบริวารดีคอยช่วยเหลืออย่างมาก นี่เขาเรียกว่าคนสี่แบบในพุทธศาสนาของเรา นะ ฉะนั้นการทำบุญนั้น มีช่องทางต้องสิบทางที่ทำให้เรา มีความสุขในการสะสมบุญ เหมือนกับที่อาตมายกหัวข้อธรรมในเบื้องต้นว่าสุโขบุญยัสสะอุจโย การสะสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ ก็คือการสะสมสิ่งอื่นสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองเป็นทรัพย์ภายนอกเนี่ย ยัง สามารถที่จะเป็นอันตรายหายไปได้ แต่ อริยทรัพย์คือทรัพย์ภายในก็คือบุญกุศลที่โยมได้สร้างมาเนี่ยจะเป็นอริยทรัพย์ภายใน ที่พระพุทธองค์ได้ทรงสรรเสริญก็จะติดตัวไปสู่กับญาติโยมทุกภพทุกชาติ เป็นเสบียงคลัง ที่อยู่ในธนาคารให้โยมได้เบิกมาใช้ตลอดในการเดินทางสู่สังสารวัฏจนกว่าจะถึงสิ้นสุด ของการเดินทางก็คือถึงพระนิพพานบุญก็สามารถที่จะเบิกมาใช้ได้ตลอด ฉะนั้น บุญนั้นก็มี บุญชื่นมื่นนะก็คือ ก็คือทำให้ตัวเองเมื่อทำเองก็มีความสุขใจบุญชื่นตานะเวลาเราไปทำบุญที่ไหน มีสถานที่สวยๆคนจัดสถานที่งดงามทอดกฐินผ้าป่าเห็นก็ชื่นตาชื่นใจบุญ บุญชื่นชมนะเมื่อ คนมาทำบุญนะก็เกิดคนชื่นชมเกิดคนอนุโมทนาซึ่งกันและกัน ฉะนั้น นี่ก็เป็นอานิสงส์ ของเรา ฉะนั้นอาตมาภาพคิดว่าการแสดงธรรมในหัวข้อสุขในบุญก็สมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงเพียงแค่นี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุกราบขอบพระคุณ